สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ คนเกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทย ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาพฤษภก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นเป็นดวงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน ครึ่งเดือนหลังเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภคะ ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คุณจะต้องประหยัดให้มากๆเลยในช่วงนี้เหมือนกับว่ามีเกณฑ์จัดระบบระเบียบทางด้านการเงินนะคะ เหมือนคุณมีการวางแผนให้กับระบบการใช้เงินมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการเงินการทองก็ยังหมุนอยู่นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะจิตใจของชาวราศีพฤษภบางทีผันผวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ระวังภาวะอารมณ์ที่บางทีครุ่นคิดวิตกกังวลกังวลมากจนเกินกว่าเหตุนะ ชาวพฤษภในช่วงครึ่งหลังนี้รู้สึกว่าจะมีอารมณ์ผันผวนเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงเดือนนี้บางทีคุณจะไม่ค่อยกระฉับกระเฉงนะ ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าที่ควร บางคนมีภาวะอืดๆอื่นๆตามร่างกายไม่กระปี้กระเป๋านะคะ กิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆที่วางแผนไว้ให้กับชีวิตยังคงจะต้องรอคอยนะคะ คือถ้าคุณมีการวางแผนชีวิตหรือรออะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ อยากจะได้รับความสำเร็จกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างเข้ามามือมาในชีวิตเข้ามือมา ขออภัยค่ะ และในช่วงนี้ถ้าคุณวางกิจกรรมอะไรให้กับตัวเอง ผลตอบรับหรือว่าสิ่งที่ปรารถนา อ่า ความสำเร็จจริงๆน่ะยังคงต้องรอคอยอยู่นะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ใจเย็นๆร่มๆไว้ ความสำเร็จหรือสิ่งที่ปรารถนาอาจจะเข้ามือช้าสักหน่อยนะ ที่จริงในเกณฑ์ช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้เนี่ย คุณเองก็พยายามปล่อยวางนะคะ พยายามชิลไปกับชีวิต แต่ปล่อยวางก็ปล่อยวางได้ไม่จริงหรอกค่ะ ชาวพฤษภคุณมีเรื่องให้คิดนะคะ แล้วก็ถึงมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจอยู่บ้าง แต่คุณก็พยายามใช้ชีวิตให้มันไปแบบเรื่อยๆ ผ่อนคลายบ้าง สนุกสนานบ้าง อ่า ถึงจะคิดเยอะก็รีแลกซ์อยู่เหมือนกันนะคะ ถึงจะต้องจัดระบบระเบียบชีวิตเรื่องจุกจิกอะไรมาให้ต้องแก้ต้องจัดการอยู่เป็นระยะในช่วงนี้ แต่คุณเองก็พยายามแบบไม่เคร่งเครียดกับชีวิตมากนักนะคะ และในช่วงเมษายนครึ่งเดือนหลังนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ จะได้เริ่มต้นงานใหม่ จะได้เริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ หรือบางคนมีงานอดิเรก งานเสริมจ็อบเสริมใหม่ๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ ถ้าเกิดวางแผน อยากรอคอยผลตอบรับก็ยังต้องรออยู่นะคะ อาจจะดีเลย์ไปบ้าง ช้าบ้าง อาจจะประมาณ พฤษภามิถุนาความสำเร็จที่คุณริเริ่มในตอนนี้ มันจะออกดอกออกผลให้เห็นชัดเจนก็คงจะประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะ มีแผนการอะไรให้ทำก็ลงมือทำไปเรื่อยๆนะคะ ผลตอบแทนอยู่ในวันข้างหน้า และก็ในช่วงนี้เหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรมันยังคงต้องใช้พลังนะคะ ใส่พลังทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมในช่วงนี้ ก็พอดูอยู่นะคะ แต่ไม่ถึงขนาดว่าทั้งหนักทั้งเหนื่อยไม่ใช่แบบนั้น คือเหนื่อยกับภารกิจชีวิตนั่นแหละค่ะนะ แต่คุณเองน่ะบางคนจะเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะคะ เด็กน้อยหรือบางคนมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณผ่อนคลายจิตใจได้บ้าง เวลาได้ใช้เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักหรืออยู่กับเด็ก เด็กน้อยหรือลูกหลานบริวารแบบนี้ค่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายสภาวะความเครียดในจิตใจลงได้อยู่นะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งหลังนี้เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะมีคดีความอะไรที่ผ่านมาเป็นปากเป็นเสียง เป็นคดีอะไรก็ตาม ความยุติธรรมจะมาข้างคุณนะคะ หรือถ้าที่ผ่านมาคุณมีใครว่ากล่าวนินทาว่าร้ายติฉินคุณในทางที่ไม่ค่อยดีจากวันนี้ไปนะคะ คนที่เคยมองคุณในแง่ที่ไม่ดี เคยมองคุณในแง่ร้าย เขาจะเริ่มมองคุณในแง่ดีมากขึ้น และชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภคะ ในช่วงเมษาครึ่งเดือนหลังเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์แรงดึงดูดทางเพศมากๆเลย ถ้าชาวพฤษภเป็นผู้ชายนะคะ พลังงานทางเพศเต็มเปี่ยมนะคะ ในช่วงนี้กระตือรือร้นแข็งขันขยันมากๆเลย ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภ คุณจะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากๆนะ ในช่วงนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์การทำงานกันก่อนดีกว่า ท่านใดที่มีงานประจำทำภารกิจเยอะแยะมากมายกองมาอยู่ที่คุณเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ ต้องรับผิดชอบต้องทำโน่นทำนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วมีเพื่อนร่วมงานหรือมีผู้คนที่เกี่ยวข้อง คนหลายๆคนก็คาดหวังอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละค่ะ คาดหวังการจัดการ การดำเนินการอะไรหลายอย่างมันมากองอยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ ภาระหน้าที่ แต่ว่าคุณจะได้รับคำชื่นชมนะในวงงานมีคนที่แอบชื่นชมคุณอยู่ในใจลึกๆกับผลงานที่คุณกระทำกับสิ่งที่คุณลงมือทำในการทำงานในวงงานนั้นนะคะ เหนื่อยจุกจิกปัญหาเยอะ ภาระอยู่ที่คุณแต่ สำเร็จและก้าวหน้านะ ในด้านคนที่มีงานประจำทำมี หัวหน้าผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องร่วมงานเนี่ยชื่นชมคุณในสิ่งที่คุณกระทำและผลงานของคุณนะคะ ส่วนในด้านการเงินชาวราศีพฤษภคะ การเงินการทองของคุณก็อยู่ในช่วงเก็บออมและหานะคะ หาและเก็บและออมและใช้นะคะ การเงินยังมีความหมุนและผันผวนอยู่ในช่วงนี้หาเงินได้ค่ะ มีเงินมีทองเข้ามาพอได้หมุนเวียนอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้หาเงินหาทองมีเกณฑ์รายรับเข้ามาแต่รายจ่ายมันก็สูสีกันนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องทำใจกันสักหน่อยเนาะ ส่วนชาวพฤษภท่านใดที่ชอบลาภลอยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะรู้ว่าลาภลอยงวดนี้มันจะเป็นยังไง ที่จริงเกณฑ์ลาภลอยคุณไม่ค่อยเด่นนะ ชาวพฤษภเกณฑ์ลาภลอยเกณฑ์การเสี่ยงโชคไม่เด่นมากนะคะ ไม่ปังมากในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แต่ถ้าคุณ ฝัน หรือมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย มาบอกตัวเลขอะไรดีๆ ก็แสดงว่านะ ก็ต้องเสี่ยงดูบ้างเนาะ อาจจะมีโชคนะคะ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ คือหมายถึงว่าเกณฑ์ลาภลอยของชาวพฤษภเนี่ย ถ้าคุณฝันเกี่ยวกับคนที่ล่วงลับไปแล้ว ฝันเห็นคนตายว่างั้นเถอะ หรือมีคนตายหรือมีสิ่งลี้ลับ มาบอกอะไรเนี่ย อันเนี้ยอาจจะ สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่ถ้าไม่ ไม่มีเซนส์ ไม่มีลาง ไม่มีฝันเกี่ยวกับคนที่ล่วงลับไปเลย ยัง ยังไงก็อาจจะไม่เด่นลาภลอยนะคะ ก็คือจะมีคนตาย มีคนที่ล่วงลับมาให้โชคว่างั้นเถอะนะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัว คนเป็นนายของตัวเอง ธุรกิจยังสามารถประคับประคองไปได้ เหนื่อยหน่อยหนักใจบ้าง ก็มีบ้าง ประสาคนทำธุรกิจคนลงทุนเนาะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ในช่วงนี้ดวงชะตายังไปเรื่อยๆอยู่นะคะ การเงินการทองก็อย่างที่บอกว่ามันหมุนมันผันผวน หามาได้ก็ต้องจ่ายออกไปนะ ส่วนทางด้านธุรกิจก็ประคองตัวไปได้นะคะ ถือว่าไปได้อยู่ ถือว่าอาจจะมีลูกค้าประจำ บางคนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขายออนไลน์ ก็อาจจะมีคนที่รักใคร่ชอบพอกัน มาช่วยอุดหนุนเจือจุนกันอยู่ไกลๆนะคะ ก็มีอยู่ประคับประคองตัวไปได้นะ คนเป็นนายตัวเองนะคะ ส่วนชาวพฤษภท่านใดที่มีสภาวะหนี้สินนะคะ คนมีหนี้บอกเลยว่าคุณก็ไม่สบายใจเท่าไหร่หรอกกับเกี่ยวกับภาวะ แต่ก็เหมือนกับว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มที่ บางทีผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่เป็นเม็ดเงินก็ได้ อาจจะเป็นคำแนะนำคำชี้แนะ บอกกล่าวทิศทางดีๆให้แก่เราที่จะหาเงินหาทองมาใช้หนี้หรือจัดการกับหนี้สินนะคะ นะก็ยังถือว่าผ่านพ้นไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะ เกี่ยวกับภาวะหนี้สินในช่วงเมษายนนี้ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะ ปลายเดือนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเกณฑ์ความรักกันก่อนดีกว่านะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภที่มีความรัก ความรักของคุณยังสามารถประคับประคองกันไปได้นะคะ ความรักในช่วงนี้ก็มีความรักให้กันมองเห็นความรักให้กันอยู่ตรงนั้น แต่ไม่โดดเด่นไม่หวานแหววไม่สวีทเลยค่ะ บางคนอาจจะมีรักกับคนทางไกล เช่นอยู่คนละอำเภอคนละเมืองคนละประเทศคนต่างชาติต่างภาษาเป็นคนรักก็ยังไม่สามารถมีอะไรชัดเจนได้ในช่วงนี้ ส่วนคนที่อยู่เป็นคู่กันนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภ คนที่ครองคู่ไม่ได้อยู่ไกลกัน ก็รู้สึกว่าความรักมันไปกันแบบเหนื่อยๆ มันมีความไม่เข้าใจกันหลายเรื่องหลายอย่างเข้ามาแทรกแซงระหว่างความรักของเรานะคะ บางคนทัศนคติเริ่มไปคนละทิศละทาง แต่เราก็สามารถปรับตัวไปกันได้นะคะพูดถึงว่าเกณฑ์ชะตาของคนมีคู่รักเนี่ย เกณฑ์ความรักของชาวพฤษภเนี่ย จะมีปัญหากันแค่ไหน จะประคองตัวเหนื่อยกันแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ คุณก็จูงมือไปกันต่อ เพราะว่าอย่างที่บอกไปในตอนแรกมองเห็นความรักที่มีให้กันอยู่ตรงนั้นนะคะ คนมีคู่ก็ถือว่ามีความผูกพันกันนั่นแหละ เอาความผูกพันที่มีให้กันเป็นหลักยึดเหนี่ยวให้ความรักมันไปต่อกันได้เนาะ แต่มองดูว่าบรรยากาศความรักเป็นไปแบบราบเรียบมากๆ ต้องเติมความหวานด่วนๆนะคะ ชาวพฤษภที่มีคู่ครองนะ แต่ก็ไม่มีเกณฑ์ได้ทิ้งได้เลิกรากันอะไร ก็ไปกันต่อแบบสวยงามนั่นแหละค่ะ เพราะว่าใจคงใจคนสองคนเนี่ยของชาวพฤษภและคู่รักมันมองเห็นความรักความผูกพันให้แก่กันในเบื้องลึกของจิตใจน่ะเยอะมากนะ อ่ะทีนี้เรามาดูท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักก็ยังไปแบบเรื่อยๆมาเรียงๆ สถานการณ์ยังดูน่าเบื่อหน่ายอยู่ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมี ใครมาแทรกซ้อนหรือสงสัยว่าเอ๊ะเขาจะมีอีกคนนึงไหมเริ่มรู้สึกว่าจะมีคนที่สามมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเนี่ยยังไงให้วางเฉยไว้นะคะอย่าไปจี้จุดนะหรือถ้าคุณอ่าอันนี้แม่หมอบอกขึ้นมาเป็นไกด์ไลน์เพราะว่าเหมือนจะเห็นขึ้นมาในดวงชะตาว่าจะมีการประชดประชันเปรียบเทียบอะไรกันแบบนี้เข้ามาสำหรับคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณยังไม่มีเกณฑ์เลื่อนระดับความสัมพันธ์ดังนั้นคุณอย่าไปประชดประชันคนรักหรือเปรียบเทียบเขากับใครหรือเปรียบเทียบคุณกับอีกคนหนึ่งของเขาแบบนี้นะคะไม่ต้องประชดประชันอย่าประมาณว่าเออถ้าเธอเห็นฉันไม่ดีก็เธอก็ไปกับเขาสิอะไรประมาณนี้อย่าพูดเด็ดขาดเพราะมันจะเป็นการชี้ทางให้อ่าชี้โพรงให้กระรอกชี้ทางให้แมวนะคะไปจริงๆนะจะบอกให้อย่าประชดนะในช่วงนี้ต้องเติมความหวานอย่างเดียวพูดดีๆเข้าไว้นะคนมีคนคุยคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักยังดูเปราะบางอยู่นะคะอ่าทีนี้เรามาดูคนรักของชาวราศีพฤษภ คนที่ชาวพฤษภรักคนรักของชาวพฤษภนั้นเหมือนตอนนี้เขามีเรื่องไม่สบายใจนะมีเรื่องวุ่นวายจุกจิกเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเครียดค่ะ คนรักของคุณบางคนสุขภาพค่อนข้างย่ำแย่นะมีโรคภายในสุขภาพไม่ค่อยดีหรือมีเกณฑ์ชะตาที่มันไม่ค่อยสว่างไสวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นดวงคนรักของชาวพฤษภนะคนที่ชาวพฤษภรักเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจกับเขาให้มากๆสภาวะในตัวของเขาบางทีไม่ค่อยจะดีเขาก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีใส่คุณหรือว่ามีภาวะจิตตกให้คุณเห็นบ้างอย่างเงี้ยคุณต้องทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเขาสงสารเขาให้มากๆนะคะอย่ากระทบกระทั่งกันในช่วงนี้เพราะว่ามันจะบานปลายลามใหญ่โตต่างคนต่างจิตใจอารมณ์ไม่ค่อยดีมาหงุดหงิดใส่กันอีกนะคะไม่ดีนะคะแบบนี้นะส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวพฤษภมีให้ชาวพฤษภนั้นเขาก็ยังมองว่าทำไมความรักของเราสองคนมันเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะอันนี้คือความรู้สึกของคนรักคุณที่มองคุณเนี่ยคุณเป็นคนดีคนหนึ่งคุณเป็นคนจริงใจแหละเขามองว่าคุณเป็นคนใช้ได้แต่คำพูดของคุณเนี่ยบางทีมันมันมันกระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือทัศนคติของเราเนี่ยมันไม่ค่อยจูนกันในช่วงนี้นะเหมือนมันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยๆนึกถึงคุณขึ้นมาทีไรแล้วมันรู้สึกเหนื่อยเนาะ นะคะปรับเรื่องทัศนคติหรือการคุยกันเนี่ยให้มันไปในทิศทางเดียวกันหรือให้มันเข้าใจกันมากกว่านี้นะนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภคนโสดนั้นน่ะช่วงนี้เปิดออปชั่นหรือเปล่าคะเหมือนอยากจะเลือกเนาะคือเจอใครก็ไม่ค่อยถูกใจเต็มร้อยหรอกคนโสดชาวพฤษภช่วงนี้นะ ถามว่ามีเกณฑ์สละโสดไหม ที่จริงชาวพฤษภมีเกณฑ์ว่ามีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดทางเพศ ดังนั้นคนโสดเนี่ยระวังคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาหวังเกี่ยวกับเรื่องทางกายของคุณมากกว่าความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณเปิดออปชันได้ คุณมีตัวเลือกได้ ในช่วงนี้จะเป็นอะไรไปคุณโสดนี่คุณเลือกได้นะคะ เปิดออปชันมากกว่าหนึ่ง อย่างน้อยๆคุณก็จะได้รู้ว่าใครดีกว่าใครนะคะ นะ ในช่วงนี้ไปเรื่อยๆก่อน ยังถือว่าคนโสดยังไม่เจอคนที่คลิกจริงๆ ใช่จริงๆนะนะคะ ส่วนคนรอรักเก่า ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภที่รอรักเก่านะคะ คนมีคนรักเก่ามีอดีตนั้น อดีตของคุณยังคงคิดยังคงหวังกับความสัมพันธ์อยากจะรีเทิร์นมาหาคุณ แต่ก็ไม่กล้านะคะ นึกถึงเรื่องที่มันมีประเด็นกันที่มันเคยบาดหมางกัน เขาไม่กล้าทำอะไร แต่ความรักของคนเก่าๆในชีวิตของชาวพฤษภนั้น ยังคงมีให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยม ถ้าคุณเปิดทางให้เขามาเลยนะคะเนี่ยนะ หมายถึงว่าคนที่ห่างกันไปแยกกันไปแล้วเนี่ย คนของคุณเนี่ยยังรักคุณอยู่ ยังมีจิตมีใจมากอยู่ว่างั้นเถอะนะ สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ถามว่ามีเกณฑ์รีเทิร์นไหม แม่หมอมองว่ายังค่ะ ทางยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ช่วงนี้ ก็ได้แต่นั่งรอคอยความหวังและนึกถึงกันไกลๆ แอบอะไรเขาเรียกว่าแอบห่วงเธออยู่ตรงนั้น แอบมองเธออยู่ตรงนั้นเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนรอรักเก่าเนาะ นะคะ แล้วก็คำแนะนำในด้านความรักนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไปในตอนแรกสถานการณ์ความรักของชาวพฤษภจืดชืดมาก น่าเบื่อหน่าย ไปเรื่อยๆมาเรียงๆต้องเติมความหวาน หาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจ เพิ่มพูนความรักให้แก่กันบ้าง หรือหาเวลาอยู่ด้วยกันร้องเพลงร่วมกันดูตลกด้วยกัน เพิ่มสีสันในชีวิตรักขึ้นมาหน่อยนะ มันจืดชืดเกินไปนะคะ สิ่งนี้คือคำแนะนำในด้านความรักให้แก่คุณนะนะคะอ่าทีนี้เรามาดูวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงนะ การแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภในช่วงนี้ คุณมีวิบากกรรมเกี่ยวกับ การพูดคำพูดคำจาการกระทำที่เคยแสดงออกไปให้ใครในอดีตที่ผ่านมาแล้วทำให้คนรู้สึกเสียใจ คนรู้สึกผิดหวังกับคำพูดและการกระทำของคุณมา นี่คือวิบากกรรมส่วนตัวของคุณนะคะ ความหมายของแม่หมอก็คือชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภนั้นมองเห็นวิบากกรรมทางคำพูดและการกระทำที่เคยแสดงออกให้แก่ใครก็ไม่รู้ อาจจะเป็นคนในชีวิตของคุณเพื่อนคนอดีตคนรักหรือ คนในครอบครัวของคุณก็ได้ ใครที่เคยปะทะคารมมีวาทศิลป์ใส่กันที่ผ่านมา แล้วคำพูดของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเสียใจ การกระทำของคุณทำให้คนคนนั้นรู้สึกแย่ รู้สึกจิตตก บางทีร้องไห้ เพราะคุณเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ บางทีคุณทำให้คนจิตตกเสียน้ำตาร้องไห้เพราะคำพูดและการกระทำของคุณมาในอดีตนะมีแน่นอน คุณจะต้องแก้วิบากกรรมตรงนี้ เพราะกรรมตรงนี้มันจะย้อนกลับมาทำให้คุณกลายเป็นคนบางทีเหมือนคนย้ำคิดย้ำทำนะคะ กรรมที่ทำให้ผู้อื่นเสียอกเสียใจน่ะ มันทำให้เราเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้า เหมือนมีความวิตกกังวลคิดมากนะคะ คุณจะต้องแก้ไขวิบากกรรมด้วยการ อ่า เผยแพร่บทสวดมนต์นะคะ ให้คนได้สวดมนต์ทำยังไงก็ได้ ให้คนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักเขาได้สวดมนต์ บางทีอาจจะแจกหนังสือธรรมะ แจกหนังสือสวดมนต์ หรือแจกบทสวดมนต์ดีๆ ให้แก่คนไปสวดมนต์เสริมชะตา อันนี้จะเป็นการแก้เคล็ดแก้กรรม แล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ หรืออ่าพิมพ์หนังสือธรรมะแจกก็ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดตรงนี้ด้วยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์สุขภาพร่างกายนะคะ สำหรับสุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภในช่วงนี้นะคะอ่าภาวะไตของคุณไม่ค่อยปกติ อาจจะเป็นเพราะว่ารับประทานอาหารเค็มจัด อาหารรสจัดมากจนเกินไป ดังนั้นกรวยไตหรือไตจะหมุนเวียนของเหลวผิดปกติสักหน่อย บางคนอาจจะมีอาการเท้าบวมมือบวมหรือบวมน้ำท้องบวมผิดปกตินะคะ ดื่มน้ำเยอะๆและลดอาหารที่รสจัดลง รับประทานอาหารที่มันจืดกว่านี้ว่างั้นเถอะนะคะ จะช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งภาวะความเครียดจะมีมาเป็นระยะ บางคนมีอาการวิตกกังวลกลางดึกนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นนะคะ มีอะไรมีความคิดวิตกกังวลมารบกวนการนอนหลับ และที่สำคัญมองเห็นว่าคุณมีภาวะปวดข้อปวดเอ็นปวดกระดูกปวดตามตัวตามร่างกายนะคะ โรคมาเต็มเนาะ <laughs> ชาวพฤษภ แต่ไม่ได้มีโรคร้ายแรงถึงขั้นจะแอดมิดโรงพยาบาลหรืออุบัติเหตุร้ายแรงหรอก แต่ว่าเป็นภาวะอาการ อาการต่างๆแสดงออกมาแปลกๆให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรแบบนี้ค่ะ บางคนปวดเมื่อยตามตัวมากๆจะต้องไปนวดผ่อนคลายนวดจับเส้นนวดคลายเส้น หาหมอแผนไทยโบราณจับเส้นเก่งๆนะ จะช่วยแก้อาการให้คุณได้นะคะ ในช่วงนี้ชาวพฤษภแม่หมออยากจะฝากไว้ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ก็ให้ตัดสินใจริเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ สิ่งดีๆอาจจะรออยู่ในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าจึงจะสำเร็จถึงจะเห็นผลเป็นรูปธรรม ในสิ่งที่คุณลงมือทำในวันนี้นั้นนะคะ ส่วนการเงินการทองที่คุณคาดหวังอยากจะได้มา แม่หมอมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถช่วยคุณได้ ใครไม่เคยสวดมนต์ต้องสวดมนต์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เปิดทางให้คุณมีโชคมีลาภ ใครไม่เคยไปปฏิบัติธรรมถือศีลที่วัด นุ่งขาวห่มขาวจะต้องทำแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณอยากให้เงินหมุนเวียนดีกว่านี้ จะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้นะคะ หนึ่ง ไปถือศีลแปดในวัดสักคืนสองคืนหรือสามคืนเป็นอย่างต่ำ สอง สวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านหน้าหิ้งพระหิ้งบูชาของคุณนั่นแหละค่ะ สวดมนต์ยาวนะคะก่อนนอนนะ หรือส ม ก็แจกบทธรรมะนะคะ แจกบทสวดมนต์ให้แก่ผู้คนก็จะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาได้ในช่วงนี้นะ ชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภแม่หมอ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านและขออวยพรให้คุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ